เฮ้ย
ลูกสาวกูแอนจี้
โอ้มันมีบุญนะหน้าไม่เหมือนพ่อ
ปากยาวเล่นหนีบมากเลย
อ้อ
ลูกมึงอะ
มานี่ ต้องคนนี้อาฮิว
อาฮิว
นี่
นี่เลยมึงไอ้ตัวแสบอธิบายหน่อยดิ
เยี่ยวก่อน
มึงบอกกูหน่อยที่มึงพาใครมา
ก็ลูกกูไงก็กูขอเยี่ยวกัน
เดี๋ยวกูให้มึงขี้เลยมึงอธิบายกูก่อนลูกมึงใช่ไหมนี่อาฮิวมึงส่งมาให้กูนะ5 ขวบ
5
10 ขวบ
10
นี่15กูยังนึกว่าแม่งเป็น F4 อยู่เลยและ20มึงส่งให้กูเมื่ออาทิตย์ที่แล้วแล้ววันนี้มึงพามาหน้าแม่งพัฒนาไปไกลจนเหี่ยวกูจำไม่ได้แล้ว
มันคงแพ้ชาเขียวกูว่า
แพ้ชาเขียว
มันเคี้ยวเลย <laughs> มัน เอาหน้าเรารักษาสัญญากันแค่ว่ารักษาพรหมจรรย์แล้วไม่มีปัญหาอะไรก็เดี๋ยว3 วันแต่งงานเลย เฮ้ย เยี่ยวเลย
แม่งแต่งดีไหมวะเนี่ย